ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องบอกว่าผลการประชุม GBC ออกมาแล้วครับปรากฏว่าไทยเราชนะขาดเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับดับซ่าเขมรครับไม่กล้ามายุ่งหนองจานและกองทัพบกของเราเองก็มีการตอบโต้เดือดถึงเขมรด้วยในกรณีของการวางลวดหนามโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากรายงานล่าสุดกันก่อนนะครับกับการประชุม GBC ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลการประชุมนั้นสงบเร็วกว่าที่คาดนะครับแล้วเขมรก็ยอมเร็วกว่าที่คาดด้วยซึ่งล่าสุดก็เป็นฝั่งเขมรเองครับที่จะถอนอาวุธหนักพร้อมกับกู้ทุ่นระเบิดและปราบปรามสแกมเมอร์แต่ในสิ่งที่มันยังไม่เป็นผลดีกับไทยเราเท่าไหร่ก็คือเตรียมที่จะผ่อนปรนเปิดด่านขนส่งจังหวัดตราดโดยในวันนี้ครับก็มีการประชุม GBC อย่างเข้มข้นระหว่างไทยเรากับเขมรครับก็มีการต้อนรับกันอย่างดีนะในจังหวัดเกาะกงซึ่งเราเองก็นำโดยพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ที่เป็นตัวแทนของฝ่ายไทยเราในครั้งนี้นะครับโดยก็มีการแถลงผลการประชุมออกมาซึ่งการหารือในวันนี้ครับก็เป็นไปอย่างราบรื่นและก็มีความคืบหน้าในหลายด้านนับตั้งแต่การประชุม GBC ครั้งที่แล้วมาแต่ว่าสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันนั้นแล้วเขมรก็ยอมจำนวนแบบไม่มีเอะอะเลยครับก็คือข้อแรกเขมรยอมถอนอาวุธหนักและก็ยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนกลับสู่ที่ตั้งปกติโดยฝ่ายเลขา GBC กับ RBC นั้นจะหารือกันภายใน3สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนดำเนินการและก็เริ่มเคลื่อนย้ายกำลังตามกรอบเวลาที่กำหนดโดยให้คณะผู้สังเกตการ IoT เนี่ยมาเข้าร่วมสังเกตการด้วยอันนี้เป็นข้อแรกที่เขมรยอมฮุนเซนยอมนะครับส่วนข้อที่2ครับไม่น่าเชื่อว่าจะยอมก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยจะมีการตั้งคณะประสานงานร่วมซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายเลขานุการ GBC และก็ศูนย์ทุ่นระเบิดของไทยกับกัมพูชาภายใน1สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและก็กำหนดพื้นที่นำร่องตามแนวชายแดนกัมพูชาเพื่อเริ่มดำเนินการทันทีภายใน1เดือนซึ่งอันนี้เขมรก็ยอมปกติจะไม่ยอมนะครับก็หมายความว่ายอมรับว่ามีการวางทุ่นระเบิดจริงๆส่วนข้อที่3ครับก็บอกว่าการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นโดยก็มีการมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยของไทยเรากับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั้งเขมรกับไทยเนี่ยตั้งคณะทำงานภายใน1สัปดาห์เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกันซึ่งรอบนี้ฝ่ายไทยเราเนี่ยได้มีการส่งมอบข้อมูลและก็พิกัดที่ตั้งฐานสแกมเมอร์กว่า60แห่งให้กับกัมพูชารับทราบด้วยเพราะว่ามันอยู่ในถิ่นของกัมพูชาครับและก็ต้องดำเนินการปราบปรามขั้นเด็ดขาดซึ่งถือเป็นสิ่งที่คณะทำงานจะหารือกันโดยมีกำหนดการถึงวันที่16กันยายนนี้นะครับก็จะนัดหารือกันนอกรอบไม่รู้ว่าเขมรยอมได้ยังไงนะครับก็น่าจะขาดดุลอะไรหลายๆอย่างไม่งั้นฮุนเซนไม่ยอมง่ายๆแบบนี้นะครับส่วนข้อที่4ครับก็บอกว่าในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานโดยจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งครับในฝ่ายของ JBC จะหารือเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าวและก็ ให้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC นั้นหารือแนวทางการบริหารจัดการ ซึ่งหากโมเดลนี้สำเร็จก็จะนำไปใช้กับการบริหารจัดการพื้นที่อื่นที่มีปัญหาลักษณะเดียวกัน ผมคิดว่าบ้านหนองจานคงจะไม่จบง่ายๆสำหรับตอนนี้นะครับดูจากการหารือกันแล้วนะเขมรก็ยังก้ำกึ่งอยู่ ส่วนไทยเราก็พยายามเค้น แต่เขมรก็ยังก้ำกึ่ง โบยไป JBC บ้างโบยไป RBC บ้าง ส่วนข้อที่ 5 ครับก็มีการหารือในเรื่องของการผ่อนปรนให้มีการผ่านแดนประเภทบางจุด เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจในการส่งสินค้าข้ามแดนนะครับโดยงานนี้เราก็มีการมอบหมายให้ใช้กลไก RBC ไปหารือความพร้อมและก็ความเป็นไปได้ให้มีการขนส่งผ่านจุดผ่อนปรนต่างๆเริ่มที่จังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดก่อนนะครับเป็นพื้นที่ทางทะเลส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งสินค้าอุตสาหกรรมมากกว่าแล้วถ้าได้ฟังสัมภาษณ์มาครับเปิดเพียงแค่จุดผ่อนปรนส่งสินค้าเท่านั้นบริเวณจันทบุรีกับตราดไม่ใช่เปิดด่านถาวรโดยก็เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับที่มีการชี้แจงให้กับไทยเรารับทราบว่าต้องส่งสินค้าทางนี้เพราะว่าบริษัทญี่ปุ่นในไทยเนี่ยจ้างแรงงานคนไทยมากกว่า 30,000 ตำแหน่งกำลังจะแบกรับไม่ไหวนะครับเพราะค่าขนส่งเนี่ยถือว่าสูงขึ้นมากเนื่องจากเราปิดด่านก็เลยทำให้ระยะทางมันไกลเข้าไปอีกซึ่งเรายังไม่อนุญาตให้เขมรเข้ามานะครับเพียงแค่เปิดด่านเพื่อขนส่งเท่านั้นถ้าเกิดญี่ปุ่นแบกรับไม่ไหวเนี่ยคนงานของเรามากกว่า 30,000 ตำแหน่งก็อาจจะตกงานกันได้อันนี้ก็เข้าใจในส่วนของการประชุมแต่ถ้าเกิดเปิดให้แรงงานเขมรเข้ามาเนี่ยอันนั้นผมเองก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้เราต้องกดดันไปก่อนถึงแม้ว่าเขมรจะยอมก็ตามแต่ต้องมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับว่าจะยอมจริงๆไหมเพราะเหลี่ยมเนี่ยเยอะเหลี่ยมจัดเหลือเกินนี่ก็คือกำหนดการที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นร่วมกันทั้งหมด5ข้อนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะประชุม GBC อีก1เดือนโดยฝ่ายใดเราจะเป็นเจ้าภาพและที่เราเน้นย้ำสำคัญที่สุดก็เป็นเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์และก็ถอนกำลังถอนอาวุธหนักออกไปอย่าง BM21 เนี่ยต้องถอนออกไปอย่างทันทีส่วนสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานตอนนี้ครับเรียกว่าเขมรเงียบกริบเลยนะไม่มากดดันทหารไทยเราหลังจากได้รู้ผลเจรจาว่าการขับไล่ออกจากดินแดนบ้านหนองจานนั้นจะถูกขยายยืดเวลาออกไปกับการประชุมครั้งหน้านะครับในช่วงนี้ก็ให้ผู้ว่าบันเตยเมียนเจยครับแล้วก็ผู้ว่าสาแก้วประสานงานให้เกิดความสงบเรียบร้อยแต่ถึงอย่างไรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าบ้านหนองจานคงต้องเป็นของเรานะครับเฉพาะบางพื้นที่ดินแดนของเรานะเนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยมันล้ำเข้ามาน่าจะเกินกึ่งหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ200ครัวเรือนแต่ตอนนี้เรายึดได้แล้ว 60% ก็เป็น7ครัวเรือนก่อนนะครับประมาณ60ไร่ที่เราเอาดินแดนของไทยเราคืนมาแล้วก็ปักธงไปที่เรียบร้อยพร้อมกับบังเกอร์เนี่ยสร้างเสร็จแข็งแรงน่าจะเป็นเรื่องนี้ด้วยที่เขมรเขายอมจำนนนะครับเพราะเห็นเราโอ้โหพร้อมเหลือเกินมีบังเกอร์มีอะไรเสร็จสรรพแต่เขมรไม่มีอะไรเลยนะครับเขาก็มีการตั้งฐานนะก็ประชิดแนวชายแดนเหมือนกันเป็นบังเกอร์ใหญ่ฐานที่มั่นซึ่งเขมรน่าจะ ไม่ได้คืนแล้วกับพื้นที่ตรงนั้น แล้วกองทัพบกของเราครับยังมีรายงานล่าสุดออกมาและก็ยืนยันว่าการวางลวดหนามเครื่องกีดขวางป้องกันตัวเองในเขตแดนไทยเราเนี่ยไม่ได้ผิดข้อตกลงแต่อย่างใดครับพร้อมกับจะร่วมมือแก้ปัญหาพื้นที่ชุมชนรุกล้ำดินแดนของไทยเราซึ่งพอมีการประชุมกันเสร็จสรรพชัดเจนแล้วกองทัพบกของเราครับก็ได้ออกมาแถลงยืนยันอย่างชัดเจนว่าการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดนนั้นโดยเฉพาะการจัดวางลวดหนามเนี่ยเป็นการดำเนินการภายใต้เขตอธิปไตยของไทยทั้งหมดเพื่อที่จะป้องกันตัวเองป้องกันประเทศและก็ดูแลความปลอดภัยไม่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตามที่กัมพูชากล่าวอ้างมาเลยโดยก็เป็นสำนักข่าวคาเมไทม์กัมพูชาครับที่กล่าวอ้างว่าเราละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและไปยึดดินแดนของเขมรแต่เราไม่ได้ยึดเลยแล้วฝั่งไทยเราครับก็ยังชี้ว่าข้อกล่าวหากัมพูชานั้นมันไม่เป็นความจริงแต่ว่าในทางตรงกันข้ามเลยครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยที่ละเมิดต่อข้อตกลงหยุดยิงไม่ว่าจะเป็นการลักลอบทุ่นระเบิดมาวางในเขตแดนไทยการขยับขยายปรับฐานที่มั่นทางทหารในพื้นที่ของไทยเช่นบริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์รวมไปถึงการสร้างสถานการณ์ยั่วยุและเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนต่อสาธารณะและก็นานาชาติซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็ถือว่าเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าฝ่ายกัมพูชานั้นเป็นผู้ละเมิดเสียเองขณะเดียวกันกองทัพของเราก็ยังกล่าวถึงปัญหาพื้นที่ที่ถูกชาวกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำขึ้นมาบริเวณบ้านหนองจานด้วยซึ่งเราก็เคยยื่นหนังสือประท้วงไปหลายครั้งนะครับแต่ไม่ได้รับความร่วมมือใดๆจากกัมพูชาเลยและสุดท้ายเนี่ยอีก1เดือนครับยังจะได้ข้อสรุปนะแต่ผมคิดว่ามันคงได้ยากเพราะเขมรไม่ยอมแน่นอนนะครับเขายังไงก็ไม่ยอมจะให้ย้ายออกไปเนี่ยผมว่ายอมยากถ้าเกิดเขมรไม่ยอมจริงๆเขาก็น่าจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับประชุมเดือนหน้าแล้วก็เลื่อนไปอีกเดือนหน้าแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนี่คือพฤติกรรมของเขมรนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะยอมถอนอาวุธหนักออกไปแต่มันยังมีวงเล็บอยู่นะครับไม่ยอมถอนทหารสำหรับเขมรเองถามว่ามันมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นอีกไหมการที่ไม่ถอนทหารมันก็มีโอกาสที่จะปะทุขึ้นอีกถึงแม้ว่าเอาอาวุธหนักไปมันก็ยังเหลืออาวุธเล็กอยู่นะครับยังคงปะทะกันได้เหมือนเดิมแล้วอาวุธหนักที่ว่าเนี่ยคงไม่ใช่เป็นแค่ BM-21 นะครับโดรนเองก็ต้องเอาออกไปนะแต่เขมรก็น่าจะไม่ออกอีกแหละสำหรับโดรนซึ่งเราก็ต้องเร่งพัฒนาให้ไวกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเขมรโป้งป้างขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ตอบโต้และก็รุกคืบได้ทันสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่บริเวณกองทัพภาคที่2คงต้องดูว่าจะถอนอาวุธหนักจริงหรือเปล่าเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องราวนี้ก็เอาอีกแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางทะเลของเราครับที่มีการผลักดันแรงงานกัมพูชาเนี่ยรวมทั้งหมด 31 รายกลับประเทศไปเนื่องจากเพราะว่าลักลอบมาทำงานในประมงของไทยเนี่ยโอ้โหยาวนานมากนะครับซึ่งก็เป็นบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดโดยเจ้าหน้าที่ทหารของเราครับก็มีการตรวจสอบและผลักดันชาวกัมพูชาเนี่ยชุดแรก6นายเป็นชาย3หญิง3กลับไปยังฝั่งจังหวัดเกาะกงของเขมรหลังพบว่ามีเอกสารการเดินทางถูกต้องเพียงรายเดียวที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเป็นการลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายครับแล้วจากนั้นในช่วงเที่ยงวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็ได้ตรวจสอบพบแรงงานกัมพูชาจำนวนอีก25คนได้เช่ารถตู้เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรครับซึ่งทั้งหมดเป็นแรงงานประมงและก็มีการยอมรับว่าได้ลักลอบเข้ามาทำงานในประมงไทยนานกว่า1ปีนะโดยที่ไม่มีเอกสารผ่านแดนแต่อย่างใดแล้วก็มีการเล่าว่าเรือประมงเนี่ย ออกทะเลครั้งละหลายสัปดาห์ครับเพิ่งกลับเข้ามาฝั่งก่อนที่จะพากันเดินทางต่อมาที่บ้านหาดเล็กเพื่อขอกลับประเทศก็เลยทำให้ยอดรวมทั้งหมดที่เราส่งเขมรกลับไป 31 คนเป็นการลักลอบเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายก็กลับไปอดอยากที่เขมรเลยนะครับมาแบบนี้เนี่ยไม่ไหวเหมือนกันซึ่งก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนครับคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของการถอนอาวุธหนักเนี่ยเขมรจะถอนหรือเปล่าต้องดูเรื่องของโดรนด้วยนะครับถ้าเกิดมีโดรนก่อกวนก็หมายความว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับก็ทำผิดกฎกติกาละเมิดอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวมารอติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย